ทำอะไรอยู่อ่ะ
ป้าไม่ได้ทำอะไร ว่าป้าก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปนะ2 นาที
เร็วๆล่ะ
มาแล้วค่ะครูไฝมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตาย รอด้วยค่ะ โอ๊ย ตาย โอ๊ยทุกคนจะมาไม่ทันซะแล้วโอ้ยมัวแต่ผสมแป้ง เออ ให้เด็กเขาไว้ชงนมมาค่ะ โอ้
มาละ
อ้าวมาแล้วจะได้ไปสักที
เปล่าด้วยครับ
อ๋อขอบใจจ้ะ
ฝากเด็กๆด้วยนะคะครู
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณนายบัว
เป็นห่วงจังเลยนี่แม่เหมียวนี่แหละ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
เอาเถอะครับผมว่ารีบไปดีกว่าไหมครับนี่ก็สายมากแล้วล่ะ
อ๋อค่ะค่ะงั้นลาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ครูผมฝากด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ต้องห่วงค่ะป่าแม่เหมียวป่ะ
ซอ นั่งด้วยนะ
ไม่เอาครูไฝมานั่งให้ครูไฝนั่งไม่เอา
นี่มาเลย ครูเอง ครูก่อนครูก่อน วิ่งมาหอบที่โครงบาลเลย
ผมเราอ่ะ โชคดีทุกคน
มีวันดีไหว้ฉันด้วย
เก่งขึ้นเยอะแล้ว
ไปซะละ อย่างนี้บ้านเราคงจะเงียบไปหลายวันเลยนะ
ครับผม
โอ้ยตื่นแต่เช้าใช่ไหมลูก
คนอารมณ์ดีก็แบบนี้แหละค่ะ กาแฟนะคะ
จ้ะ ใจจ้า
วันนี้ไปเที่ยวไหน
ก็ปกตินะคะก็คงจะช้อปปิ้งถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะดูหนัง แล้วก็หาอาหารค่ำอร่อยๆทานกิจกรรมของคุณกรุงเทพก็มีแค่นี้แล้วค่ะแม่
ไม่ไปเต้นรำเหรอลูก เพื่อนแม่เขาเข้าหุ้นกับพวกดาราเปิดผับละตินเลยพวกนี้ไม่สนใจเหรอ
คุณเผ่าไม่ชอบหรอกค่ะถ้าเข้าป่าเข้าดอยก็ว่าไปอย่าง
แล้ว <coughs> เรื่องหาแฟนให้ยายเหมียวอะถึงไหนแล้ว
หวานให้ผู้สอนจัดการนะคะไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า
แต่อันที่จริงก็ไม่จำเป็นแล้วนะเพราะว่าคุณธนงเนี่ยเขารับปากแล้วว่าไม่เกินสิ้นปีเนี่ยมีงานมั่นแน่นอนนะจ๊ะ
อย่าว่าแต่สิ้นปีเลยนะคะ ต่อให้เดือนหน้าหวานก็ต้องกันไว้ก่อน
แล้วถ้าเผื่อพุทธซ้อนมันทำไม่สำเร็จล่ะ
หวานก็มีแผนสองเตรียมไว้แล้วล่ะค่ะ แต่หวังว่าคงจะไม่ได้ใช้ เพราะหวานนั้นไม่อยากจะให้ใครมาว่าหวานว่าใจร้าย
เชิญเชิญ
เจ้านายครับ พ่อผมมาแล้วครับ
พ่อมาทำไม
ก็เจ้านายให้ ผมไปตามช่างไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ นี่ช่างเล้งนี่พ่อเม้งเหรอ
ครับ
นี่ถ้างั้นเดี๋ยวบอยเขาเตรียมรถเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะพาพ่อไปดูห้องที่บ้านนะ
ครับครับ
ถึงแล้ว โอเค เอาตื่น โอ้นี่ เฮ้ยอะไรกันนั่งรถแค่นี้อ่ะเมารถไปได้ เอานี่ ถึงทะเลแล้วตื่น นี่ไง
ออกเลยนางเหมียวลงสิ
ไอ้มาล่ะไอ้มาล่ะไอ้มาล่ะ ไอ้มาล่ะ
ทะเลเหรอ
โอ้ยข้าลงก่อนสิ
โอ้เจ๊
มึงงอลงมาแล้วนี่แม่
แววอ่ะครับนี่ แจห้องนะ เดี๋ยวพา คุณครูแล้วก็พุทธซ้อนเนี่ยไปพักที่ห้องก่อนเลยไป
ได้ครับ
มานะ
คุณครูครับคุณครูครับเดี๋ยวไปพักที่ห้องก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นน้ำกันแล้วกันนะครับ
จ้าจ้า กินเหมือนปลาเค็มเลยนะ
ไปมาละเมื่อกูนะแข่งกันนะใครไปถึงทะเลคนนั้นชนะ มึงแพ้กูไอ้มาละ
โอ้ยขวา นะ กูว่าไม่เห็นแม่จะสวยแล้วนะทะเลนะ
อ๋อ เนาะ กูก็ว่าไม่เห็นสวยเลย มันน่าสวยกว่านี้อีก
มึงเคยไปเหรอ
กูเคยดูในหนังที่บ้านนาย
อ๋อ นึกว่าเคยไป
แล้วเมื่อ โถ่ เด้ โซปอตายไปเด้อดาดาเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นหน้าเล่เลยไม่สวยเลย
กากูโลกันละ
ไอ้มาละเมื่อแหละเมื่อแหละ เมื่อแหละรถไปเมื่อแหละ ไอ้มาละ
จากหัวได้สวะ
แวว ครับเดี๋ยวยังไง ฝากดูแลเด็กสองคนด้วยนะ
ได้ครับสารวัตร
ฮัลโหล เนี่ยเพิ่งมาถึงเลย ลูกแกเหรอ โน่น เล่นไล่อยู่ที่ชายหาดนู่นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวมีอะไรโทรไปแล้วกัน เดี๋ยวจะของงีบสักนิดนึงก่อนนะไม่ไหวเหนื่อย โอเค เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ บ๊ายบาย
กูไปเลย
เฮ้ยฉันนอนบนเตียงนะ
นี่ ที่คุณอั๋นเขาพามาเนี่ยเพราะนางเหมียวไม่ใช่ว่าหล่อนลงไปเลยลงไปดองข้างล่างไป
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยเล่า
อ่ะเขาไปใจหล่อนได้เป็นกูหรือไง ฮะจะให้เป็นครูหรือไง เอาละเอาละ นี่ แต่ยังไงนะเราต้องทำให้สองคนนั่นน่ะอยู่กันตามลำพังสองกับสองให้ได้
ไอ้เรื่องนี้นะมันก็ไม่ยากหรอกฉันอ่ะดึงฟ้าลั่นออกมาได้อยู่แล้วแต่มันก็ติดอยู่ที่คุณอ่านนะสิ
คุณอั๋นเหรอ ฉันจัดการเอง เจอแล้ว แด่เธอด้วยดวงใจ โอ้ ได้ที่อ่านหนังสือแล้ว เราจะได้อ่านให้จบสักทีโสภาพันธ์เดี๋ยวพบกัน
สารวัตร อัลลอฮ์นี่ละน้ำสารวัตรอัลลอฮ์ น่าเจ็บ